ภายหลังที่มีการประกาศเปิดจุดผ่อนปรนการค้าช่องอานม้าตำบลโซง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากปิดจุดผ่อนปรนการค้าในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ปัจจุบันบรรยากาศการซื้อขายบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เริ่มกลับมาคึกคักมากขึ้น ชาวกัมพูชาต่างออกมาซื้อข้าวของที่ไทยกันเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่จะซื้อสินค้าบริโภค อาทิ ผักผลไม้น้ำดื่ม นมเปรี้ยว นมพาสเจอร์ไรส์เป็นต้น โดยที่ช่องอานม้าจะเปิดค้าขายทุกวันอังคาร วันพฤหัสบดีและวันเสาร์ ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด เดินทางเข้าออกจุดผ่อนปรนช่องอานม้าต้องมีการลงทะเบียน แสดงบัตรประจำตัวประชาชน สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ผู้เดินทางต้องได้รับการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย หากอุณหภูมิร่างกายเกิน 37.5 องศา ไม่อนุญาตให้เดินทางเข้าออกจุดผ่อนปรนช่องอานม้า ด้านนางอุไรสอนอาจ เจ้าของร้านแม่น้อย ซึ่งจำหน่ายสินค้าขายส่ง เช่น ไข่ ผลไม้ อาหารสดกล่าวว่า ในช่วงที่เปิดจุดผ่อนปรนช่องอานม้ามีความคึกคักพอสมควร มีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ช่วงหลังๆมีการเปิดด่านอื่นๆ นักท่องเที่ยวมีการกระจายกันไปเที่ยว ส่วนฝั่งกัมพูชาจะคึกคัก คนออกมาซื้อข้าวของเครื่องใช้กลับไปบ้าน เนื่องจากของไทยมีราคาถูก และจะเลือกสินค้าที่มีคุณภาพ และสามารถเก็บไว้ได้นาน สินค้าที่นิยมซื้อจะเป็นอาหารทะเล ผลไม้ อย่างองุ่น แอปเปิ้ล ส่วนสินค้าที่ทางไทยซื้อมาจากกัมพูชา จะเป็นมะม่วง สมอ มะขามป้อม หวาย ซึ่งเป็นอาหารยอดนิยมของคนในพื้นที่มาก มีรสชาติขม จะทำอาหารทั้งแกง ต้ม หรือผัดจะมีรสชาติอร่อยเหมือนหน่อไม้ ชาวกัมพูชาส่วนมากจะเดินทางมาเที่ยวทุกวันเสาร์ จะมารับประทานอาหารของไทย เช่น ก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ
อยู่ช่องอานม้าจ้าอำเภอน้ำยืนตำบลโซงค่ะ เขตอำเภอน้ำยืนจ้ะ ตลาดจุดผ่อนปรนช่องอานม้าค่ะ เปิดตั้งตลาดไทยนี่เปิด โมงหนึ่งขึ้นมาค่ะ แต่เขมรเปิด2 โมง ด่านจะเปิด2 โมงค่ะเขมรจะลงมาซื้อของไทย2 โมงสินค้าในตลาดก็มีทั่วไปจ้ะมีพวกอาหารทะเลผลไม้เฉพาะแม่นี่แม่จะส่ง ไข่ส่งผลไม้ค่ะ ตามของตามสั่ง หลักอะที่ซื้อมาจากเขมรคือมีบักม่วง มีหมากคำป้อมสมหม้อมีกบมีเขียดมีหวายจ้ะในร้านแม่บ่ถ้าพ่อแม่ แม่จะเอามาตามสั่งผลไม้กับพวกไข่จ้ะ ผลไม้ทุกอย่างนะคะเขาจะสั่งแม่จะเอามาตามออเดอร์ฝากประชาสัมพันธ์ให้คนมาเที่ยวเลยค่ะจะมีทุกอย่างสำหรับอาหารป่าอยู่ฝั่งเขมรแต่เอาเมื่อบ่ได้นะคะใครอยากกินของป่าก็มาได้แต่ของพื้นๆคือเมื่อได้พวกหวายพวกมั่นของบ้านเฮาบ่มีของเขามีจ้ะ ราคาบ่แพงเกินไป จ้ะราคาของตลาด อังคารพฤหัสเสาร์จ้ะ
อังคารพฤหัสเสาร์เนาะ
จ้ะแต่เขมรจะมาเที่ยวหลายคือวันเสาร์ จะมากินทุกร้าน แต่มีเขาจะกินมักกินของอาหารทะเล พวกเหล้าพวกเบียร์ ค่ะ คนเขมรจะมากินของไทยประเภทนั้น
สำหรับการเดินทางไปช่องอานม้าจากอำเภอนาจลวย วิ่งทางไปอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี มุ่งหน้าไปทางเขาพระวิหาร เมื่อเลยตัวอำเภอน้ำยืนไปได้ประมาณ 3 กิโลเมตร จะมีป้ายบอกทาง แยกเข้าซ้ายมือที่จะไปถึงช่องอานม้า ช่องอานม้าเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษในเทือกเขาพนมดงรัก แนวเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ตลอดเส้นทางลาดยางจะมีโอกาสได้ชมธรรมชาติป่าไม้สองข้างทาง แล้วเมื่อมาสุดทางลาดยางก็จะเป็นสุดชายแดนประเทศไทย เป็นลานจอดรถและตลาดที่เป็นแผงค้า มุงหลังคาพื้นปูนซีเมนต์